สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนุ่นจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นอกห้องเรียนกันนะคะ เด็กๆอยากไปไหมคะ อ่า อยากไปแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เพราะสถานที่ที่คุณครูจะพาเด็กๆไปนั้นก็คือชุมชนของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้หน่วยชุมชนของเรากันเลยนะคะ ไปเลย ชุมชนหรือ Community หมายถึง กลุ่มคนที่มาอยู่รวมกันบริเวณเดียวกัน มีวิถีการดำเนินชีวิตคล้ายกัน มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน และอยู่ในกฎระเบียบเดียวกันนั่นเองนะคะเด็กๆ ดังนั้นโรงเรียนของเราก็นับว่าเป็นชุมชน ซึ่งโรงเรียนถือว่าเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ว้าว เราไปดูกันดีกว่าว่าสถานที่ใกล้เคียงโรงเรียนของเรามีอะไรบ้าง และมีความสำคัญอย่างไร ไปกันเลย สถานที่แรก บ้านนั่นเองนะคะเด็กๆ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกทุกคนในครอบครัว เป็นที่ให้ความรัก ความอบอุ่น และเป็นที่ให้ความปลอดภัยด้วยนะคะเด็กๆ สถานที่ที่สอง ตลาด ตลาดเป็นสถานที่ที่พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาขายของ และลูกค้าอย่างเราๆและทุกๆคนก็จะไปซื้อของต่างๆ มีทั้งของกิน ของใช้ ของเล่นด้วยนะคะเด็กๆ สถานที่ที่สาม โรงพยาบาล โรงพยาบาลเป็นสถานที่ทำงานของคุณหมอและคุณพยาบาล คุณหมอและคุณพยาบาลก็จะเป็นคนคอยตรวจ รักษา และป้องกันโรคให้กับคนไข้ด้วยนะคะเด็กๆ สถานที่ที่สี่ สถานีตำรวจ สถานีตำรวจเป็นสถานที่ทำงานของคุณตำรวจ และเป็นที่คุมตัวผู้ร้ายไว้ด้วยนะคะเด็กๆ สถานที่สุดท้ายก็คือวัดนั่นเองนะคะเด็กๆ วัดเป็นที่ที่อยู่ของพระสงฆ์ สามเณร เป็นสถานที่ทำบุญ และยังเป็นเขตอภัยทานด้วยนะคะเด็กๆ สาธุ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีนั้นเด็กๆต้องรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยกันรักษาความสะอาดในชุมชน รักษาสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และมีน้ำใจแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะเด็กๆ ถ้าทุกคนรู้จักปฏิบัติตนที่ดี รู้จักสิทธิ์ รู้จักหน้าที่ของคนในชุมชน ก็จะทำให้ชุมชนนั้นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดน่าอยู่ ทำให้คนในชุมชนมีความสุข และมีความภาคภูมิใจในชุมชนของตนเองนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ชุมชนของเราน่าอยู่ไหมคะ น่าอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเด็กๆปฏิบัติตาม และช่วยกันดูแลรักษาชุมชนของเรา ชุมชนของเราก็จะสะอาดและน่าอยู่แบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปเก็บกวาดใบไม้ที่โรงเรียนก่อนนะคะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กิจกรรมท้ายบทเรียน ให้เด็กๆวาดภาพสถานที่ในชุมชน ที่เด็กๆชอบไปมากที่สุด พร้อมทั้งบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมเด็กๆถึงชอบไปสถานที่นั้นนะคะ ถ้าเด็กๆยังเขียนหนังสือไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้ได้นะคะ แล้วถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มห้องเรียนอนุบาลสามของเรานะคะเด็กๆ คุณครูจะรอชมภาพสถานที่ในชุมชนที่เด็กๆชอบไปมากที่สุดนะคะ